ครับ กราบสวัสดียามเช้า วันนี้ก็มาทำคลิปสอนการร้องเพลงแบบง่ายๆ นะครับ ฟังจบคลิปก็สามารถเอาไปลองพัฒนาการได้แบบมืออาชีพได้ทันทีเลย ภายในระยะอันสั้นนะ มื้อนี้บ่มาสอนแต่งเพลงเด้ครับ เพราะว่ามีผู้อยากมาสอนแต่งเพลงแล้ว เอาร้องนำเด้อ มันถึงสิคู่กัน ก็เลยมาสอนร้องคร่าวๆ ก่อน มาเบิ่งเพลงเลย ผมเขียนไว้บทเดียว เห็นไหมครับ ผมเขียนไว้บทเดียว มีตารางไว้เนี่ยครับ มีลูกศรชี้ไปข้างหน้า ส่วนท้ายประโยคนี่มีลูกศรชี้จากใหญ่ไปหาน้อย หัวนี่จากน้อย จากอันนี้จากน้อยไปหาใหญ่ อันนี้จากใหญ่ไปหาน้อย มันสิมีอยู่บทหนึ่งนะครับ อันนี้ผมก็สิมีขีดสองเส้นรองอยู่ น้องรักพี่มาก เห็นบ่ ขีดสอง และไม่อยากจากแม้เพียงข้ามวัน เห็นข้ามวันนะ แล้วก็กลัวว่ารักเรานั้นจะเปลี่ยนผันไปตามเวลา เวลาผมขีดสองเส้นไว้ข้างล่าง หรือมีสาวใหม่ อันนี้คือกัน สาวใหม่ก็ขีดไว้ คอยเอาใจจนลืมคำว่า เห็นบ่ คำว่าสองตัวสุดท้าย ลมที่หกนี่ รักเราคู่ดินคู่ฟ้า พอเขาเข้ามากลายเป็นขี้ไก่ ก็ที่ขีดไว้คือกัน ทุกลม ทุกลม เพลงมีอยู่สี่บท บทละแปดลม นี่ลมที่หนึ่ง ลมที่สอง ลมที่สาม ลมที่สี่ ลมที่ห้า ลมที่หก ลมที่เจ็ด ลมที่แปด ลมที่หนึ่งนี่ ถ้าเฮาสิเรียนร้องเพลง เฮาต้องฮู้ว่าลมที่หนึ่งนี่ คำว่าน้องนี่คือหัวห้องนะ ลมนี่มันก็คืออยู่ในห้องตี จำไว้แล้วว่าคือหัวห้อง หัวห้องของลมร้องเพลง คำว่ามากนี่เป็นท้ายห้องนะ คือกัน น้องรักพี่มาก เห็นปะ น้องหัวห้อง มากท้ายห้อง ไม่อยากจากแม้เพียงข้ามวันนะ ไม่ก็เป็นหัวห้อง วันนี่ก็เป็นท้ายห้อง กลัวหัวห้อง นั่นท้ายห้อง จะหัวห้อง ลาท้ายห้องนะครับ หรือหัวห้อง ไม่ท้ายห้อง คอยหัวห้อง ว่าท้ายห้อง รักหัวห้อง ฟ้าท้ายห้อง พอหัวห้อง ไก่ท้ายห้อง ต้องมาเรียนรู้หมู่นี้นำซะก่อน ในการที่เข้าไปเรียนรู้การร้องเพลงนะครับ แบบคร่าวๆ พื้นฐาน แบบฟังปุ๊บก็เอาไปพัฒนาได้เลย ไอ้ตัวนี้นี่ครับน้องรักพี่มากนี่เป็นอย่างผมถึงเฮ็ดสัญลักษณ์นี่ไว้ เล็กๆไปหาใหญ่น้องรักพี่มากเนี่ยมันก็เหมือนเขาขับรถนี่นะเขาต้องเข้าเกียร์หนึ่งก่อนเนี่ย นะครับนะ มันเราจะไปเข้าเกียร์หาเลยว่าไรมันก็ต้องจาก น้อง นี่เขาเรียกว่าเขาโรยเขาโปรยมาอย่างว่า น้องรักมานี่น้องนี่ตัวสุดท้ายนี่มันเป็นงองูเป็นแม่กง รักนี่ตัวสุดท้ายนี่เป็นกอไก่ สะกดสุดท้ายเนี่ยเป็นแม่กก ถ้าผู้ใดเคยเรียนแม่กกแม่กงแม่กลมแม่เกือแม่กอแม่กา ถ้ายังบ่ลืมนี่เอาตัวนี้ไปใส่ได้เลยพี่คำว่ามากนี่กอไก่เป็นแม่กก เนี่ยแหละ ปลายเสียงเขาร้องนี่ถ้าสมมติว่า ตัวใดที่ออกเสียงเป็นแม่กกแม่กลแม่กบแม่กอแม่กงแม่กล ต้องออกเสียงสุดท้ายให้มันเป็นแบบนั้นเลยสมมติว่าเป็นแม่กง อยากดำรง รงมันต้องออกเสียงแม่กงอยากดำลงเฮออยากดำรง อยากดำรงอ๋อ บ่ได้ครับรงมันจะปล่อยเสียงแม่กงสระอง เฟดลงเลยเฟดคือตัวนี้เห็นบ่ อ่ะ4 3 2 1 4 3คือเฟดลงเลย อยากดำรง เนี่ยนี่แหละเอาผมสิร้องให้ฟังกันนะถึงมาอธิบาย น้องนะน้องรักพี่มาก ไม่อยากจากแม่เพียงข้ามวัน กลัวว่ารักเรานั้น จะเปลี่ยนผันไปตามเวลา หรือมีสาวใหม่ คอยเอาใจจนลืมคำว่า รักเราคู่ดินคู่ฟ้า พอเขาฟ้า พอเขาเข้ามากลายเป็นขี้ไก่ เห็นไหมครับ นี่ คือการร้องลักษณะหนึ่งฟังอีกครั้งนะครับการร้อง น้องรักพี่มาก ไม่อยากจากแม่เพียงข้ามวัน กลัวว่ารักเรานั้นจะเปลี่ยนผันไปตามเวลาหรือมีสาวใหม่ คอยเอาใจจนลืมคำว่า รักเราคู่ดินคู่ฟ้าพอเขาเข้ามากลายเป็นขี้ไก่ นี่ ฟังดีๆนะครับถ้าฟังแล้วเนี่ยสองแถวกันนี่ผิดหมด ไม่ถูกต้องตามวิธีการร้องเพลงนะครับสองแถวกัน คือถ้าการร้องเพลงเนี่ย พอเขาเข้าใจแม่กกแม่กลออกเสียงซะว่าสระอ นวลละอโอนวลละออีนวลละอเฮ้อนวลละอแอไม่ได้ อก็ต้องลงอให้จบนวลละอ เฟดเลยอ ทุกตัวทุกคำจะเป็นแบบนี้หมดในการร้องเพลงในโซโลฟ้า ถ้าคนไหน น้องจัน น้องจัน จันมันจะเป็นจันถ้าน้องจันโอ้โอ้น้องจันอีอีอีน้องจันโอ้นั่นคือผิดหลัก การร้องทั้งหมดในโซโลฟ้า นะ ผิดการร้องเลยแม่กบคือแม่กบแม่กลคือแม่กลแม่กงคือแม่กง แต่ถ้าเป็นแนวหมอลำเป็นแนวพื้นฐานถ้าเราเก่งแล้วจริงๆน่ะ วันไหนเรารู้วิธีการร้องเพลงอย่างถูกต้องแล้ว ตัวที่เราน้องอนงอนงอย่างไรน้องอนงโอ้ อันนั้นเอาไปใช้ได้ ไม่ผิดนะแต่เราไปถึงจุดนั้นก่อนแต่ถ้าเรายังร้องเพลงไม่เป็นยังร้อง เข้าดงเข้าป่าอยู่เนี่ยตัวนั้นอย่าเพิ่งไปใช้ถือว่ามันผิดหลักการระบบ นะโดยเฉพาะเพลงแหล่นะ หลักการก็เหมือนกันแต่เขาเอาไปร้องหึ่งอึ้งอิงกิ้งกือกิ้งกืออันนั้นคือเขาพัฒนาการไปจนถึงว่า เขาเป็นเนื้อเดียวกันกับการร้องเพลงแล้ว เขาจะเอาแม่กบแม่กลแม่กบแม่กลเนี่ยไปเปล่งเสียงอย่างอื่นเข้ามาให้มันเพราะให้มันสนุกสนาน นั้น มันกลายเป็นเรื่องสร้างสรรค์ไปแล้ว นะครับเอามาเอาสำหรับพื้นต้นเราต้องเอาตัวนี้ไว้ก่อนมา ร้องเพลงที่ถูกต้องก่อนอธิบายบทอื่นจะเป็นแบบนี้นะครับ เราอย่าพึ่งไปกอดคำเวลาร้องอย่ากอดคำนะครับ จะไปเล่นสองตัวสุดท้ายสมมติว่า ลมนี้มันมีอยู่สี่คำน้องรักพี่มาก ก็ไปเล่นคำที่พี่กับมากเท่านั้นพี่นี้จะเป็นลูกขยี้ ลูกขยี้ลูกสะอื้นได้ มากเลยเป็นลูกโรยลูกโปรยแล้วก็เฟดลงเลยอันนี้ก็เหมือนกันไม่อยากจากแม้เพียงข้ามวันตัวนี้ก็ไปเล่นสองตัวสุดท้าย ทุกลมทุกลมเนี่ย มันจะมีสี่คำสามคำห้าคำเจ็ดคำแปดคำไปเล่นสองตัวสุดท้าย ไปเล่นสองตัวสุดท้าย นะครับสองตัวสุดท้ายสองตัวสุดท้ายนี่ ตัวแรก ขยี้เอาหลักการว่าเป็นขยี้ ตัวสุดท้ายจริงๆก็คือโรยลงไปเลยคือโรยเลย นะครับ เอาวิธีการร้องเพลงให้ถูกต้องก่อน เราอย่ากอดคำเล่นในเฉพาะส่วนของห้องเพราะว่าเวลาเราไปร้องจริงๆมีดนตรีมันจะมีเมทานอลเคาะป๊อกป๊อกถ้าเราร้องกอดคำสารพัดเลยเนี่ย ถ้ามันไม่ตรงกับเมทานอล มันก็จบ ดนตรีนะครับจะเก่งขนาดไหนมันก็อยู่ใน ตัวมันต้องตรงกับ metronome คุณจะเล่นกีตาร์ได้ระดับเทพคุณจะเล่นเบสระดับเทพเล่นคีย์บอร์ดอย่างเทพพระเจ้าของจันทวันทวงเนี่ยถ้ามันไม่ตรงกับ metronome มันก็จบ นี่แหละร้องเพลงก็เหมือนกันนะครับ ร้องเพลงที่ถูกต้องอย่ากอดคำเอาง่ายๆไม่ต้องเอาทฤษฎีมันจะยากเอาแบบนี้เริ่มเลยนะครับ น้องรักพี่มาก ไม่อยากจากแม่เพียงข้ามวัน กลัวว่ารักเรานั้น จะเปลี่ยนผันไปตามเวลา หรือมีสาวใหม่ คอยเอาใจจนลืมคำว่า รักเราคู่ดินคู่ฟ้า พอเขาเข้ามากลายเป็นขี้ไก่ นี่คือการร้องเพลงที่ถูกต้อง ถูกต้องเป๊ะแบบฝรั่งสากลทั่วโลกยอมรับ นี่คือการร้องเพลงของมันจริงๆถ้าเราได้ตรงนี้เราจะไปพัฒนา คอยฮักเจ้าหลายอู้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 อันนั้นก็แล้วแต่นะถ้าทำแล้วมันเพราะไม่ว่ากันแต่ถ้าหลักการของมันจริงๆจะต้องเป็นฟังอย่างนะครับวิธีการร้องเพลงที่ถูกต้อง น้องรักพี่มาก ไม่อยากจากแม่เพียงข้ามวัน กลัวว่ารักเรานั้นจะเปลี่ยนพันไปตามเวลา หรือมีสาวใหม่ คอยเอาใจจนลืมคำว่า รักเราคู่ดินคู่ฟ้า พอเขาเข้ามากลายเป็นขี้ไก่เห็นไหมครับ คือมันจะไปตามเมทานอล ตัวที่หนึ่งตัวที่สองเนี่ยมันจะไปเล่นสองคำสุดท้าย เท่านั้น สองคำสุดท้าย น้องรักพี่มากแล้วก็เฟดมากลงไม่อยากจากแม่เพียงข้ามวันเนี่ยวันมาเลยก็ว่ารักเรานั้นสองตัวเนี่ยอยู่นี่จะเปลี่ยนผันไปตามเวลา ตัวสุดท้ายของลมทุกตัวแล้วพอลาก็รีบเฟดลงเลยเพราะมันส่วนอื่นลมอื่นมันเตรียมที่จะเข้ามาให้เราร้องแล้ว หรือมีสาวใหม่คอยเอาใจจนลืมคำว่า รักเราคู่ดินคู่ฟ้า พอเขาเข้ามากลายเป็นขี้ไก่ มันจะเฟดลง วันนี้ ถ้าลูกคอเราไม่มีเนี่ยการฝึกลูกคอเนี่ยอุ้ยฝึกง่ายครับเอาเพชรนี้ไปทำ ถ้าทำได้เลยถ้าเอาสูตรผมไปทำเนี่ยมันเป็นสูตรสุดยอดเลยมันเป็นสูตรของเทวดาร้องเพลง <laughs> น้องรักบางคนไม่มีลูกคอนะมันทำยังไงอาจารย์จะมีลูกคอวันนี้เปิดเผยความจริงให้โลกรู้เลยว่าการร้องเพลงไม่มีลูกคอเนี่ย ลูกคอเนี่ยเราฝึกแค่นี้เองน้องรักพี่มากเราถ้าเราเป็นคนไทยเคยเล่นมาถ้าเป็นอีสานเนี่ยมึงอีนปะ เล่นมึงอีเราอีเนี่ยฉะนั้น ภาษาไทยมันจะมีถ้ามีแม่กบโกบเราสะบั้นลูกคอโกบแม่กงเอากงโก แล้วก็เฟดลงโก หายใจนะหายใจแล้วก็ แล้วพอเราหายใจแล้วพอเราจะปล่อยค่อยๆปล่อยลมกะว่าในห้องเขาปล่อยลมแล้วก็สะอื้นไปกับลมจนจบ โก หายใจ โก อย่ากั้นนะต้องผ่อนลมหายใจออกด้วยพอหายใจเข้าปุ๊บนะครับพอหายใจเข้าปุ๊บต้องผ่อนลมหายใจออกด้วย ก็หายใจปุ๊บนะครับ หายใจปุ๊บพอหายใจแบบธรรมชาตินะก็ อย่ากั้นนะปล่อยลมไปด้วยปล่อยลมด้วยโกงเนี่ย ถ้าแม่รอรอรอ รอบ้านเราสมัยก่อนอี หายใจ อี อี เห็นไหมมันจะได้เลย เอาสูตรนี้ไปนะสูตรเทพเจ้าสูตรเทวดาเลยอย่างน้องเนี่ย เราอยากเล่นลูกคอคำว่าน้องใช่ไหมครับน้อง น้องอันนี้คือเล่นลูกคอไม่ใช่ร้องนะเอารักนี่รักนี่เขาเล่นไม่ได้ แม่กกแต่มันเป็นคำตาย เดี๋ยวไปเล่นคำอื่นเลยรักถ้าไปเล่นปั๊บมันจะเป็นรักทันทีนี่มันจะสะกดแบบนี้ถ้าไปเล่นคำว่ารักแม่กกนะเห็นไหมมันเล่นไม่ได้ มันต้องมีแต่ว่าเรารักไปก็จบคือคำว่ารักตัวนี้เราสะบัดลิ้นไปให้มันเป็นให้มันตรงรักจบเลยน้องรักน้องรักผมอีสานมันสะบัดมากเหมือนนะน้องรักพี่มากนะเราไปเลยสุดท้ายคำว่าพี่เนี่ย แม่กอกาอยู่ในหมวดสระอีเนี่ยพี่ พี่ พี่พี่พี่เนี่ยฝึกวันเดียวครับ เอ้าฝึกเพราะไม่ฝึกถ้าคนปึกหนาปึกหนาสาหัสไม่เดือนหนึ่งโอ้ลูกคอไม่ต้องห่วงเลย8ชั้นเลยน้องรักพี่มากเห็นไหมเอาไปฝึก ไม่อยากจากแม่เพียงข้ามไม่ก็ไม่ อย่าหายใจก่อนนะไม่ตอนฝึกเนี่ยแบบทำแบบนี้นะหายใจก็แล้วก็ปล่อยคำว่าไม่นี่สะบัดสะบัดแบบว่าไม่ไปกับลมหายใจออก นะครับหายใจเราที่สองก็ ไม่ ไม่ หายใจเข้าก็ขึ้นหายใจเข้าพอจะหายใจเข้าพอเริ่มจะหายใจออกเนี่ยเอาสะบัด ไม่เลย ไม่ ฟังเสียงนะครับ ไม่ตอนที่เราไม่เราต้องปล่อยลมออกด้วยนะ ไม่อยากอยาก อยากอยากจากก็เหมือนกันจากนี่แม่กกอาจจะช้าได้นิดหนึ่งเพราะมันอยู่กับแม่กอกามันจะไม่บีบจนมันอยู่ในแม่กกสองตัวอย่างรักเนี่ยแม่กอกาจากเพราะว่ามีแม่กอกามาปล่อยให้มันเลยเล่นได้ลืมบอกถ้ามีแม่กอกามาขั้นกลางเนี่ย แล้วก็แม่กกอยู่ท้ายเนี่ยอย่างนี้เล่นได้จากเนี่ยจากแม่ แม่แม่เพียงเพียงข้ามข้ามวันเนี่ยอี ทำไมคนอีสานเนี่ยร้องเพลงเพราะ แล้วก็ร้องเพลงใจยาวเลยร้องมะลำโอ้ยเพราะว่าคนอีสานเนี่ยสมัยก่อน30 ปีเนี่ยมันต้องไปทุ่งกุลา เดินข้ามทุ่งร้อนๆเนี่ย20-30 กิโลเนี่ยมันเลยมีความอดทนกั้นหายใจว่ากูถ้ากูหยุดกูตายกูกั้นหายใจเดินข้ามทะเลทราย <laughs> อันนี้มันเป็นตำนานสิล่ะ เจ้าแม่นบ่แม่นหมู่ อันทง ถือว่าปู่ป๋าหลานทงกุลาน่ะ ฮ้อน พ่อใหญ่กั้นใจลม เป็นหยังคนอีสานถึงเป่าแคนม่วน เพราะลมหายใจมันเต้าซุกออกซุกนอก เพราะมันเคย ตะปูตะปูโบราณมันเดินข้ามทงกุลากันมา มันกั้นใจเดินข้าม แต่กูบ่กั้นใจเดินข้ามทะเลทรายกูตายแน่ ว่าซั่น มันก็เดินข้ามกันมา สายเลือดความอดทนหมู่นั้น มันก็กระจายไปทั่วอีสาน มันเลยกลายเป็นพวกพระเทศน์แหลงคัก เนี่ย พอพระก่อนสิบวชกับบางทีก็ไปมีบรรพบุรุษประมาณนี้คือกัน บัดนี้พระสมัยสูงบ้านนอกไปหยังแหล่เทศน์แหล่เก่ง บ่แหล่เก่งในบางบ้านนี่ บ้านติดๆ กันนี่ 10 กิโลพุ้น 5-6 กิโลไปเดินบิณฑบาตซุมื้อซุมื้อ บัดนี้เข้าในบาตรก็ฮ้อนๆ ว่าเนี่ย อดติ โอ้ย กว่ากูสิได้ฉันพระวะเนาะ เพิ่นว่า โอ้ย ส่วนกูสิได้ฉัน กูเดินไปกลับ 20 กิโล ซุมื้อซุมื้อบิณฑบาต มันก็เลยลมก็เลยกั้นใจ มันก็ไปบิณฑบาตซุมื้อ เพิ่นก็เลยเสียงยาวสนุกว่า <laughs> นี่แหละ จำไว้แล้วนะครับนะ วิธีการผู้ใดบ่มีลูกคอนี่ อุ้ย น้อง หายใจเข้าก็น้อง ลองสะบัดเบิ่ง น้อง น้อง ถ้ามันมาพี่เนี่ย พี่ คือพี่ หายใจเข้าแล้วก็ปล่อยลมออกมา คำว่า คำว่านะ พี่ คำว่าพี่นี่ ปล่อยลมออกนำแล้วก็สะบัด พี่ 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 ให้มันได้หลายก็ได้ พี่ เห็นไหมครับ อันนี้ถ้าใครไม่มีลูกคอเอาตัวนี้ไปใช้ มันนี่การร้องเพลงที่ถูกต้องเนี่ย สมมุติน้องรักพี่มากเนี่ย ต้องส่งเพลงให้จบไปเล่นสองตัวสุดท้ายนะครับ หัวนี่จากเบาไปหาหนัก ท้ายลมเนี่ยจากหนักไปหาเบานะ ผมจะร้องให้ถูกต้องนะ ส่วนลูกคอจำได้นะ น้องรัก เอาลูกอีบ้านเรานะ อี เออ โอ อี เออ อือ อู เนี่ย เอาไปใช้เลย ที่ผ่านมาไม่มีการสอนกันแบบทิ้งทวนหัวใจแบบนี้ไง คือเขาก็เก่งอะ เปิดคอร์สสงคอร์สสอน แต่ว่าถ้ากูสอนแบบนี้กูก็ไม่ได้เงินอะ <laughs> ถ้ากูสอนที่จริงร้องเพลงแค่นี้ เนี่ย หัวใจมัน หัวใจกับวิธีการร้องเพลงแค่นี้ ไอ้ที่ไปดึงเป็นโค้งเป็นคอร์ส 30,000 40,000 100,000 อ่ะ มันเป็นวิชา อันนั้นมันเป็นเชิงธุรกิจอะ จะไป พอเอาไปสอนแล้วสอนแบบนี้เลย โอ้ย มันไม่มาอีกแล้ว กูเสีย 10,000 กูไปแค่นี้กูได้แล้ว คือมันเป็นเชิงธุรกิจ มันก็เลยดึง คือทำเรื่องง่ายๆ ให้มันเป็นเรื่องสลับซับซ้อนยากๆ เพื่อจะนะ วิธีการหาเงินธุรกิจ <laughs> มันก็แล้วแต่เขานะ แต่สำหรับเราเอาหัวใจไปฝึกแล้วแบบเนี้ย ถ้านกหนูหมูปลาปีกหมาหมูหมูมันร้องได้ มันก็จะร้อง มันเอาไปร้องได้เลย เนี่ย น้องเนี่ย ลูกคอที่ผมบอกนั่นน่ะ เอามาร้องดูวิธีถูกต้องนะครับ เนี่ย หนักไปหาเบา ผมจะร้อง เห็นไหม หนักไปหา เบาไปหาหนัก หนักไปหาเบาเนี่ย หัวห้องท้ายห้อง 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 ห้องท้ายห้องเป็นยังไง ผมจะร้องลักษณะวิธีที่ถูกต้องให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับ น้องรักพี่มาก ไม่อยากจากแม่เพียงข้ามวัน กลัวว่ารักเรานั้นจะเปลี่ยนผันไปตามเวลา หรือมีสาวใหม่ คอยเอาใจจนลืมคำว่า รักเราคู่ดินคู่ฟ้า พอเขาเข้ามากลายเป็นขี้ไก่ เห็นไหมครับไก่มันจะลงแบบนี้ทุกอย่างสำหรับลูกคอ เนี่ย เราไม่ต้องไปกอดคำน้องรักพี่มากไม่อยากจากแม่เพียงข้ามวันกลัวว่ารักเรานั้นจะเปลี่ยนผันไปตามเวลาหรือมีสาวใหม่ คอยเอาใจจนลืมคำว่า รักเราคู่ดินคู่ฟ้า พอเขาเข้ามากลายเป็นขี้ไก่เห็นไหมครับไปเล่นสองตัวสุดท้าย สูตรนี้ไปร้องที่ไหนก็ไม่มีพลาด นะครับเพราะว่า นักดนตรีเนี่ยจะต้องเดินตามเมทานอลอยู่แล้วล่ะ เพลงลูกทุ่งเนี่ย บอเลโลเนี่ย สูงสุดไม่เกิน70หรอกถ้าใครเกิน70เนี่ยถ้าใครว่าเป็นบอเลโลอยู่วอกดวงจันทร์ตะวันทองไปขีกบกวากมัน <laughs> บอเลโลมันก็อยู่60 50กว่าไปไปถึง69ถ้า70ไปนะถ้า70ไปนะมันเป็นบีกินละ อย่าลืมว่า tempo มันบีบอยู่นะ นี่แหละฉะนั้นถ้าเราอย่างเพลงเนี้ยที่ผมร้องเนี่ย มันเป็นบอเลโล tempo มันอยู่60 60 60 61 62 60 66 67 68 69เนี่ยถ้ามันพอเหมาะพอดีมันก็64 66ไปถ้า60มันก็จะอืด หลวงพ่อฟังหลับเลยมันไม่กระตุ้นเพราะทุกวันนี้มันกระตุ้นด้วยไงเอาอีกครั้งนะครับ ใครไม่มีลูกคอนะครับน้องรักเอาคำว่าแม่กบแม่เอาแม่กบแม่กลแม่กงแม่กลแม่กอไปใช้เลย ถ้าคำว่าน้องเนี่ยมันเป็นแม่กงรักเป็นแม่รักเนี่ยมันเอาตัวนี้มันเป็นรักเนี่ยพี่เนี่ยมันอยู่ในหมวดกอกามากเป็นกอกบก็น้องพี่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 มากมากนี่นะเอาไปใช้ลูกคอเลยสมัยก่อนทางอีสานเนี่ยเด็กๆไปเล่นมูลี่อีอีกันก็อี วิ่ง ขีดเส้นกลางแล้วก็มีสองฝ่ายฝ่ายหนึ่งวิ่งไปแล้วถ้าจับไม่ได้กลับมาก็จะเป็นฝ่ายชนะ แต่ว่าเสียงอย่าให้เสียงขาดนะจะต้องไปในลักษณะว่า หรือว่าใครอีก็อี นะวนไม้ได้ไหมเขาจะได้อันนั้นเราชนะเห็นไหมคนอีสานมันเลยเสียงยาวมากยิ่งพระเทศแลเนี่ยจะแบบนี้เอาวิธีนี้ไปใช้นะครับ อีกครั้งนะครับร้องให้ถูกต้องอย่ากอดคำ และนะอย่ากอดคำแล้วก็ เมื่อเราเป็นลูกคอแล้วเอาที่ผมเอาให้ไปฝึกนะแม่กบแม่กลแม่กงแม่กลนะแม่กอเนี่ยอีเออได้แล้วเนี่ยวิธีร้องที่ถูกต้อง ก็จะร้องลักษณะน้องรักพี่มากไม่อยากจากแม่เพียงข้ามวันกลัวว่ารักเรานั้นจะเปลี่ยนพันไปตามเวลา หรือมีสาวใหม่ คอยเอาใจจนลืมคำว่า รักเราคู่ดินคู่ฟ้า พอเขาเข้ามากลายเป็นขี้ไก่ นี่แหละครับวิธีการร้องเพลงที่ถูกต้อง คนที่ไม่มีลูกคออยากร้องลูกอยากมีลูกคอก็ดังที่ผม อธิบายให้ฟังนี่แหละนะครับสำหรับคลิปนี้ <coughs> หวังว่าคงจะได้ความรู้ไม่มากก็น้อย นะครับคือการสอนร้องเพลงมันต้องใช้คลิปยาวอันนี้ผมกะจะให้มันไม่ยาวเกินที่ควรนะครับฝาก สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะได้ความรู้มากก็น้อยกราบขอบคุณครับที่เข้ามารับชมรับฟังขอบคุณครับ